มีด้วยเหรอ คอนโดแค่ล้านเดียว แต่ได้ห้องใหญ่ตกแต่งสวยจัดเต็ม ในย่านลาดพร้าว อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ แรงบันดาลใจที่ก้อยแต่งห้องนี้ออกมานะคะเพื่อนๆก้อยอยากให้คนอยู่ มีความรู้สึกแบบหนาวเหน็บท่ามกลางความอบอุ่นนะแล้วห้องนี้มีชื่อด้วยนะ ก้อยตั้งชื่อน้องคนนี้ว่ายูกิโนะโดคุสึซึ่งแปลว่าถ้ำหิมะ ก้อยใช้สีหลักในห้องนี้คือสีขาวเหมือนหิมะ ใช้วัสดุพวกไม้หรือแสงไฟ มันก็จะให้ความแบบอบอุ่นเหมือนเตาผิง ถ้ำหิมะมันก็คือที่ที่เราเอาไว้หลบภัยผิงไฟ คือแบบอบอุ่นท่ามกลางความหนาวเย็นจากภายนอกที่มีแบบหิมะปกคลุมขาวโพลนแต่เราก็ยังอบอุ่น เพื่อนเคยไหมคะเวลาที่เราเปิดแอร์ในห้องคือเย็นฉ่ำแต่เราห่มผ้าหนาให้รู้สึกว่าข้างในมันอบอุ่น มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันฟินมากๆเพื่อนๆเคยแบบรู้สึกฟินแบบนี้นะคะ คือก็อยากจะให้ห้องเนี้ยมีความรู้สึกแบบนั้น คืออบอุ่นท่ามกลางความหนาวเย็นหนาวเหน็บ และสีที่ก้อยเลือกใช้เป็นสีรองก็คือสีพวกสีครีม สีเบจ สีน้ำตาล ซึ่งมันก็สื่อถึงในช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ใบไม้มันก็จะมีการเปลี่ยนสี ซึ่งคนไทยเรียกว่าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเอง ก็คือใบไม้จากสีเขียว มันก็จะเปลี่ยนออกเป็นสีน้ำตาล สีแดง ซึ่งเป็นฤดูที่กำลังเปลี่ยนถ่ายไปสู่หน้าหนาว ห้องนี้นะ ถ้าให้นึกถึง เหมือนกับประเทศญี่ปุ่นเกาะฮอกไกโดเลย วัสดุที่ก้อยใช้เลือกใช้เป็นไม้นะคะ ก็คือเป็น top เคาน์เตอร์ครัว ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็ตู้วางทีวี ผนังตกแต่งตู้วางทีวีด้วย แล้วก็เตียงค่ะ ก็จะเป็นแบบวัสดุไม้ให้ดูแบบอบอุ่น homey ญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ ก้อยคิดว่า คนไทยต้องชื่นชอบคอนเซปต์นี้มากๆเลย เพราะว่าคนไทยเราเป็นเมืองร้อนเนอะ เราก็อยากที่จะอยู่ในที่ที่มันหนาวหนาวหนาว แต่มันก็ยังมีความอบอุ่นอยู่นั่นเองค่ะเพื่อนๆ ด้วยขนาดข้อแรกเลยคือขนาดห้องเนี้ยใหญ่มาก เกือบ 33 ตารางเมตร แล้วยังมีการกั้นห้องนอน ห้องนั่งเล่นเป็นสัดส่วน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำกับข้าวกลิ่นก็จะไม่ไปรบกวนในห้องนอนแล้วเวลาที่เรานั่งเล่นอย่างเงี้ย โซนมันก็จะอยู่เป็นแบบเป็นมุมห้องนั่งเล่น มีที่วางทีวี มีโต๊ะกินข้าวที่อยู่ใกล้ๆกันที่เราสามารถที่จะปฏิสัมพันธ์กันได้แบบง่ายมาก และห้องนี้นะก็จะมีห้องน้ำที่ใหญ่มากด้วย ใหญ่กว่าคอนโดทั่วไป อ๋อ แล้วห้องเนี้ยมันพิเศษกว่าห้องอื่นๆตรงที่ว่ามันอยู่ชั้นบนสุด ราคามันก็จะแพงกว่าห้องอื่นๆ และมันระเบียงอ่ะก็จะกว้างกว่าห้องอื่น อันนี้ถือว่าเป็น top of the line ของคอนโดนี้เลย ก็คือทั้งสูงกว่า ระเบียงกว้างกว่า คอนโดนี้นะเพื่อนๆ มันคุ้มค่ามาก ไม่ว่าจะเรื่องของทำเลที่มันอยู่ใจกลางเมืองในย่านลาดพร้าว คือสามารถที่จะทะลุฝั่งลาดพร้าว 122 126 130 ได้ และยังทะลุฝั่งรามคำแหงก็ได้ด้วย รามคำแหง 65 81 นะ แล้วฝั่งลาดพร้าวเพื่อนๆสามารถที่จะ ทะลุไปฝั่งเลียบด่วนรามอินทราพระราม 9 ไปสนามบินได้สะดวกมากๆเลย หรือจะออกนอกเมืองไปฝั่งชลบุรีก็ยังได้ เพราะไม่ว่าจะเดินทางออกนอกเมืองหรือเดินทางเข้าเมืองคือสะดวกมากๆ และนอกจากขับรถนะ ที่นี่ยังมีท่าเรือใกล้ๆ สามารถที่จะขึ้นเรือไปฝั่งเอกมัยทองหล่อได้ด้วยอะค่ะ และปลายปีนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเดินจากคอนโดไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีลาดพร้าว 101 ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเขาจะลองเทสวิ่งปลายปีนี้แล้ว ก็คือไม่ว่าจะเดินทางทางรถทางเรือหรือรถไฟฟ้าก็คือสะดวกมากๆสำหรับทำเลนี้นะ และอาหารการกินเนี่ยคือไม่ต้องห่วงใต้ตึกก็มีร้านอาหารตามสั่ง2ร้านอร่อยมาก อุดมสมบูรณ์ และก็ส่วนกลางที่นี่นะคะเพื่อนๆยังมีสระว่ายน้ำด้วย และค่าส่วนกลางอ่ะคือถูกมากๆ ตกเดือนละแค่600 บาทเท่านั้น และราคาที่นี่รู้ไหมคะเพื่อนๆเท่าไหร่ พื้นที่ห้องเนี่ยคือ 33 ตารางเมตรนะ ใจกลางลาดพร้าวนะ เดินทางสะดวกมาก ใกล้รถไฟฟ้าด้วยนะ คือราคาแค่ล้านเดียว ล้านเดียวเพื่อนๆแบบได้คอนโดที่เดินทางสะดวกมากใจกลางเมืองไม่ต้องไปเสียเวลาบนท้องถนนเยอะเลยนะ คือถือว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับที่นี่อาจด้วยราคาที่มัน ประหยัดลงมาหน่อยเพราะด้วยโครงการเนี้ยมีอายุโครงการค่อนข้างเยอะแหละ เขาก็เลยยังสามารถที่จะทำราคาแบบ มินิมอลเล็กๆให้เพื่อนๆได้นะ ผ่อนตกเดือนละแค่ 3-4 พันไม่เกินนะ ดีกว่าเพื่อนๆเช่าอยู่ก็คือคุ้มมากๆสำหรับคนที่ทำงานในย่านลาดพร้าวนี้นะคะ ลองพิจารณาเป็นตัวเลือกแทนที่จะเช่าอยู่ เราลองมาซื้อคอนโดและผ่อนได้เป็นเจ้าของแถมผ่อนยังถูกกว่าเช่าด้วย และนี่เป็นทำเลที่แบบราคามีแต่ขึ้นนะ เพราะรถไฟฟ้าเนี่ยกำลังจะเริ่มใช้แล้วนะ สำหรับทางเข้าห้องนี้นะคะ คือมันกว้างมากๆเลย สามารถที่จะวางตู้เก็บรองเท้าตรงนี้ได้เลย ทางซ้ายมือก้อยนะคะ ก็คือจะเป็นห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษกว่าโครงการอื่นๆนะคะ แล้วก็มีการแบ่งโซนเปียกแห้งไว้ให้แล้วนะ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และถัดมาก็คือจะเป็นโซน living room ห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะ ตรงส่วนนี้ก็คือเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่ มีการประดับไฟ LED ตรงนี้ด้วย แล้วก้อยก็ตั้งโต๊ะทานข้าวไว้ให้เป็นบริเวณที่ใกล้ๆกัน เพื่อนๆก็เตรียมอาหารทำกับข้าวตรงนี้ แล้วก็มากินอาหารตรงนี้ก็สะดวกมากๆเลย ถัดมาก็คือในส่วนของห้องนั่งเล่นที่เป็นโซฟาตัวใหญ่นะคะ คือเราก็สามารถที่จะแบบว่าจะนั่งจะนอนดู Netflix ตรงนี้เราสามารถที่ติดทีวีจอยักษ์ตรงตู้วางทีวีตรงนี้ได้สบายๆเลยนะคะ ก็ให้ทำที่วางทีวีไว้ให้ใหญ่มากๆ เพื่อนๆก็จัดเต็มเลย ก็เป็นมุมพักผ่อนเนาะ คือก็อยากที่จะให้พื้นที่ตรงนี้รู้ว่าเพื่อนๆใช้เวลาส่วนใหญ่ในห้องนั่งเล่น ก็อยากที่จะทำพื้นที่ตรงนี้ให้มันกว้าง เพื่อนๆจะได้ใช้งานได้สะดวก แล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ตรงนี้ก็จะมีประตูบานเลื่อนนะกั้นห้องให้ด้วยเนอะจะได้มีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของห้องนอน สิ่งที่พิเศษที่ก้อยจัดให้คือตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ตู้นี้นะสำหรับคุณผู้หญิงต้องถูกใจแน่ๆ เพราะว่าแบบเสื้อผ้าเยอะใช่ไหมเราก็อยากที่ได้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ๆ อันนี้คือกว้าง 160 เซนติเมตรนะ ใส่จุใจแน่นอน แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบโต๊ะเครื่องแป้งที่เรามีกระจกสามารถที่จะแบบส่องเต็มตัวก็ได้แต่งตัวเสร็จส่องนะไม่ใช่แค่ส่องหน้าเดียวส่องได้เต็มตัวเลย แล้วก็มีลิ้นชักสำหรับเก็บเครื่องสำอางครีมต่างๆนะ ก็พร้อมเป็น built-in สวยงาม และสำหรับเตียงนอนนี้ เป็นเตียงหัวเตียงไม้นะ ให้เข้ากับธีมห้องละมุนละมุนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ และยังประดับไฟ LED ซ่อนไว้ที่หลังกรอบรูปและหัวเตียงด้วย และเราก็ยังมีแบบโต๊ะข้างเตียงเอาไว้แบบวางมือถือชาร์จกันได้สะดวกก็คิดมาให้หมดแล้วนะ เพื่อนๆจะได้ พร้อมใช้งาน เข้าลากกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ และม่านที่เราจัดให้เพื่อนๆนะก็เป็นม่าน2ชั้น ถ้าใครที่แบบว่าอยากที่จะนอนยาวๆ ไม่อยากให้แสงมารบกวนนะ เราก็ลูดม่านทึบนี้ปิดให้มิดนะจ๊ะ ก็จะนอนหลับปุ๋ยยันสายเลย และตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงกว้างนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครก็สามารถที่จะแบบ ไปสูดอากาศข้างนอกได้นะ เป็นระเบียงที่กว้าง นี่มันอยู่ชั้น 9 เป็นชั้นสูงสุด เพราะฉะนั้นตัวระเบียงเนี่ยก็จะกว้างกว่าชั้นอื่นๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้อยู่อย่างสบาย ครบทุกฟังก์ชันทุกไลฟ์สไตล์นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังมองหาคอนโดย่านลาดพร้าวนะ สามารถเดินไปรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีลาดพร้าว 101 ได้ ในราคาล้านเดียวเท่านั้นผ่อนแค่ 3-4 พันถูกกว่าเช่านะคะ ถ้าใครสนใจลองทักมาคุยที่เพจ Coney Living ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย